หมูป่า นี่หมูป่าค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้แบบนี้
อ่าพร้อมเครื่อง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนาด
ครึ่งโลพร้อมเครื่อง
ขนาดครึ่งโลค่ะ นี่นะคะ
อันนี้โลนึงค่ะ
อันนี้เนื้ออีหยังคะเนี่ย เนื้อฟ้าน เนื้อฟ้านนะคะ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นโตจังใดหรอกนะ <laughs> มีน่องวัวพร้อมค่ะสามร้อยบาทไม่แพงสภาพเป็นแบบนี้ ค่ะ
ไก่มีน้ำแข็งฟรีครับพี่
เอ๊ะอันนี้คืออะไร หม้อกบหนึ่งร้อยบาท อาหารปลาบ้านเฮานะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อาจจะพาพี่น้องไปชมตลาดหอยเดือที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูอยู่ตรงนั้นได้ยินข่าวว่าตรงนั้นมีของปลาและอาหารบ้านเฮาหลายๆอย่างอาจจะพาพี่น้องไปรับชมกันค่ะว่ามีอีหยังแน่แต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แอร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอร์ในการทำคลิปต่อไปค่ะ
ตอนนี้คนกำลังคึกคักค่ะพี่น้องตอนนี้คนกำลังคึกคักมันเพิ่นสิเป็นซุ่มเป็นซุ่มมานะคะมีซุ่มหนึ่ง ถึงซุ่มแต่บ่แน่ใจว่าถึงซุ่มไหนน่าจะแปดหรือเก้าเนี่ยแหละค่ะไปเบิ่งกันแล้วค่ะข้างในมีอย่างแน่ อืม ปลา แมงตับเต่า หนูนา คนนี้คนละครึ่งพร้อมนะคะ มีตรงนี้ด้วย
หมูป่าค่ะ
หมูป่าค่ะพี่น้องหมูป่า นี่หมูป่าค่ะ คนจะเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้แบบนี้
อ่าพร้อมเครื่อง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนาด
ครึ่งโลพร้อมเครื่อง
ขนาดครึ่งโลค่ะ นี่นะคะ
อันนี้โลนึงค่ะ
อันนี้เนื้ออีหยังคะเนี่ย เนื้อฟ้าน เนื้อฟ้านนะคะ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นโตจังใดหรอกนะ <laughs> มีน่องวัวพร้อมค่ะสามร้อยบาทไม่แพงสภาพเป็นแบบนี้ ค่ะ
ไก่มีน้ำแข็งฟรีครับพี่
เอ๊ะอันนี้คืออะไร หม้อกบหนึ่งร้อยบาท อาหารปลาบ้านเฮานะคะ โอ้พี่น้องเยอะแยะเลย มอลเบอรี่ เนาะมีหลายสุ่มมากเลย
ครับน้ำผึ้งครับ
พี่น้องมีน้ำผึ้งปลาพร้อมค่ะ <laughs>
เป็นหัวน้ำผึ้งครับผม
หัวน้ำผึ้งบ่คะคุณพ่อ อืม
นี่มีผึ้ง
น้ำผึ้ง เอ๊ะตรงนี้มันคือเป็นจังซี่คะอันนี้เป็นตรงอะไรมัน เป็นตรง เอ่อน้ำผึ้งที่ที่คั่นคั่นแม่นบ่คะที่คั่นออกมาแล้ว
อันนี้ไม่ได้คั่น
อันนี้บ่ทันได้คั่น โอเค อืม มีหนังควายแท้ โอ้เยอะแยะ ปลาค่ะพี่น้องปลามีปลาด้วย
ปลาเพื่อนไหมค่ะปลาแม่น้ำ
ปลาอัน
ปลาที่สบไข่นะคะ
ปลายี่สบไข่ อ๋อ
โลละหกสิบบาทค่ะนั่นนั่นนั่นแหละค่ะราคาตัวละสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้เป็นปลานิล
สดๆเลยค่ะ
จากปลานิลแม่น้ำเหมือนกันนะเนี่ยปลานิลแม่น้ำ
ปลานิ่นแม่น้ำอันนี้เบื้องตาเขาค่ะเบื้องตา
ดูเหงือกก่อนเลยจะหาแล้วไหมคะ
บ่ได้จกตาลูกค้านะคะนี่ เหงือกแท้ๆ เหงือกแดง เชิญค่ะพี่น้องตลาดตลาดห้วยเดือนะคะ ตลาดห้วยเดือ ตลาดห้วยเดือ มีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ ปลาปลาปลา หลากหลายชนิด
หมูย่าง
โอ้โอ พี่น้องบ้างอันนี้ค่ะ มีด้วง ด้วงมะพร้าว ขีดสามสิบห้าบาท สามขีดร้อย อันธรรมชาติหรือเลี้ยงคะนี่หรือจังเลี้ยง เอาอีหยังให้เขากินคะ อุ้ยตายละดิ้น
กล้วยก็บอกข้าว
กล้วยก็บอกเขาอุ้ยตายละเขาดิ้น อืม อันนี้เป็นส้มของปลาค่ะปลาสม ผู้ใดมักกินของสมปลา มากค่ะ
ปลาส้มส้มปลา
มีผลิตภัณฑ์แห้งของปลาด้วยค่ะ เป็นปลาแห้งค่ะ เป็นส้มปลาเหมือนกัน แล้วก็มี อ่า นี่สำหรับผู้ใดที่มักแบบนี้นะคะ มีน้องเขียดพร้อม น้องเขียดสองร้อยบาทค่ะ
ครับ
<laughs>
เป็นกิโลก็ได้นะครับเด้อถูกๆครับ
แล้วก็มีปลาสลิดด้วยค่ะ นี่ปลาสลิดเชิญนะคะ บ่แพงเลยพี่น้องร้อยยี่สิบบาท ได้สี่ตัว มีไข่พร้อมค่ะ อืมอืม มีหอย หอยปัง อาหารปลาอาหารอีสาน นี่ คนหลายหลายพี่น้องเบิ่ง รถจอดเต็มเลย นี่นี่ เต็มเลยค่ะว่ามีที่จอดรถเลย นี่ กล้วยปิ้ง ต่อไปเป็นโซนผลไม้ อืม
นมครับหวายครับแม่ปิ้งขัวครับ
แม่เป้งขัวก็มีค่ะจานละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้อง มีหวายพร้อม มีหวายน้ำ แล้วเพิ่นสิมีมีหวายเป็นเซตแล้วก็มี หน่อไม้เป็นเซตด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นโซนนะจ๊ะผัก
ตั้งไม่ยายด้วย
อืม
มีทางไหนนะ
แป้งจี อันนี้แป้งจีพี่น้อง เป็นข้าวข้าวข้าวเหนียวบ้านขนมจีน เป็นแป้งที่เฮ็ดออกมาเฮ็ดขนมจีนแล้วคะ นี่ค่ะ พี่น้องที่เป็นแบบนี้ อันนี้ขายจังไรคะนี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งพี่น้องร้อยหนึ่งแค่เอาไปปิ้งไปเอาไปอบได้ปะคะ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาสามารถท็อปปิ้งเป็น เอ่อเป็นอีหยังที่เขาชอบชอบนะเอาข้างข้างเทิงเลยปะคะแบบว่าท็อปปิ้งข้างเทิงข้างบน แบบย่างๆจังสี่แล้วเขาเอาเป็นปูอัดเป็นไก่เป็นอีหยังจังสี่เหมือนพิซซ่าอย่างนี้ไหมคะได้ปะคะคุณแม่
บ่ค่ะมันมันสิบ่แซ่บนะจ๊ะ
อ๋อต้องกินตาแป้งอย่างเดียวไหมคะ
แป้ง
อืม ขอบคุณค่ะ พี่น้องร้อยหนึ่งแล้วอันเล็กๆนี่ล่ะคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะนี่อาจจะโชว์ให้เบิ้งนี่ห้าสิบบาทได้ห้าชิ้น
ร้อยหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะ
ร้อยหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นขนมบ้านๆนะคะ นี่สำหรับผู้ใด
บายเบิ่งแน่น่ะนะทั้งนานะเออทั้งนาเอ้ย
ช่ำๆ บัวบก
สิบบาทจ้า
<laughs> ม้วนม้วนค่ะพี่น้องม้วน <laughs> อันนี้แมงจีนูนค่ะ พี่น้องกระเจี๊ยบ ยางเยอะเลยค่ะพี่น้อง
เบิ่งอันย่างได้สิไปตำ
เจออีกแล้วหมูป่า เพิ่นเฮ็ดให้แล้วค่ะ อันนี้มักบก มีโซนของเครื่องดื่มค่ะพี่น้อง และโซนนี้ พี่น้องแอบมาเจอนี่ หมากเชอรี่
มาจ้า
หมากเชอรี่บ่เคยกินเดี๋ยวแอบจะลองเบิ่ง
ผักหวานปลาจ้า
พี่น้องนี่คือสิ่งที่แอบได้ นี่ เนื้อหมูป่า แล้วก็เยอะแยะเลย ถูกมากครับถูกมากพี่น้อง นี่ เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย นี่ ไปเลย